ลิงครับ
สวัสดีครับแล้วไงอ
สวัสดีครับใหม่สวัสีดีครับใหม่
ก
ครับ
ครับ
วันนี้ทะเลมีของเล่นอะไรมาครับ
ของเล่นรถแมคโคร
ครับแล้วทำไงต่อ
มันครับ
มัน อ๋อมันเป็นบังคับด้วยคันใหญ่ไหม
ขยาย
คันใหญ่เหรอทะเลแกะได้ไหมครับ
ไม่ได้
แกะไม่ได้เหรอโอ้ อ้าวยังไม่ได้แกะ มีติดสกอตเทป กรีดก่อน ตัดก่อนตัดก่อน กรีดอันนี้ นี่
ไม่ใช่เละ
นี่ ไหนไหนมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอันนี้อะไร
เอาไว้ตรงครับ
อันนี้อะไรที่บังคับเหรอโอ้เหมือนที่เล่นเกมเลยนะ
ชิมครับ
ทะเลเล่นที่บังคับนะป๊าป๊าจะเล่นแมคโครเองนี่ เป็นไงแมคโคร
ทะเลบ้านเรียนนี้ แบบโคตรใหญ่เลย
ครับ ใช่อันนี้เขามีอะไรมาให้อีกโอ้สายชาร์จแน่ๆเลยนี่
ไปชาร์จ
แบตเตอรี่
บุตรี
เยี่ยมมาก โอ้นี่มีแบตเตอรี่มาให้เป็นฐานเนาะแบบชาร์จได้
บังคับ
ได้เอาเปิดก่อนหาวิธีเปิดก่อนนะ โอเค
ต้องมาสิ
มาต่อกันเลยครับหลังจากที่ใส่แบตเตอรี่ได้แล้วครับอันนี้จะใส่ถ่าน AA 2ก้อนนะครับที่บังคับเนี่ย นี่ เราย้ายที่มาเล่นหลังบ้านโอ้ทะเลเล่นใหญ่เลย นี่ฝายังไม่ปิดเลยนะครับเอ้ยฝาเป็นเหล็กนะครับ
หยุดก่อน หยุดก่อนสิ
นี่โอ้ทะเลบังคับใหญ่เลยครับโอ้มันใหญ่เลยเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอย่างเดียวเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้า ไอ้ยะไอ้ยะเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ไม่แล้วแล้ว
นี่ กดมีปุ่มอะไรบ้างนี่ขยับได้ด้วย ขยับอีกเลย มาเร็วโอ้ชนไดโนเสาร์แล้ว ชนไดโนเสาร์แล้วครับชนไดโนเสาร์แล้ว
สวยสวย
ถอยสิถอยเป็นไหม ถอยเป็นไหมเนี่ย โอ้ชนหมีแล้ว โอ้ยทะเลชนหมีอ่ะ
เรียแล้ว
เอามา เอาวิ่งไปหาทะเลแล้ววิ่งไปหาทะเลแล้ว โอ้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 มันใหญ่เลย
ชนในรีโมทเลย
ชนโดเรมอนเลย โอ้ยเฮ้ยตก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 แล้วโอ้โหเกือบตกแล้วเนี่ยดีป๊าป๊าจับได้ทันเนี่ย โอ้เหยียบแล้ว เหยียบไดโนเสาร์แล้วเนี่ย ให้ใครขึ้นไปได้ โอ้โหชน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 
เอานี่ด่าเอานี่ด่าเลย
ชนหัวเลยดังเป้งเป้งเลยเนี่ย อันนี้เป็นเหล็กเหรอเนี่ย ดังเป้งเป้งเลยนะ
แหละที่คนเดียวได้
เออ อย่าไปกดมันเออนะกดที่เครื่องนั้นอ่ะ บังคับมันได้
ต้องชนหลังได้
ถอยหลังถอยหลังโอ้ถอยหลังโอ้หลุดจอ หลุดกล้องไปแล้วเดินหน้ามาเร็ว
อุ้ยเอายกก่อน
ติดแล้วโอ้ชนขาทะเลโอ้ยมันขึ้นขาทะเลเลยนั่น เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้โอ้โอ้ขึ้นหมีเลยนั่น โอ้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 แมคโครมันงงใหญ่แล้วทะเลกดมั่วเลย